สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับอาจารย์แอ๊ดคารามายแล้วครับ หลังจากที่ห่างหาย ไปหลายวันครับตกใจเรื่องโคโรนาแล้วก็เรื่อง ของความคลั่ง ของสังคมครับ ก็เลยหดหู่ใจไปกับกองสลากด้วยครับออกเบิ้ลอยู่ตลอด ช่วงนี้ครับ แต่อาจารย์ก็ยังเอาอยู่ครับหลักหน่วยวันที่แล้วก็ได้เจ็ดอยู่ ฟันธงเจ็ดอยู่แต่ว่าจับคู่ผิด เลขเคลียร์ก็ ในห้อง วี ไอ พี ก็เข้าอยู่ครับเข้าอยู่ ตอนนี้ห้อง วี ไอ พี เก้าพัน สรุปเรียบร้อยครับสองชุดชุดเด็ดๆหนึ่งชุด แล้วก็ชุดรองอีกนิดหน่อยครับ ส่วนวันนี้จะนำเสนอเลขเคลียร์เคลียร์บนครับมาได้ทุกหลักครับ ก็เอาไปใช้กันนะครับถ้าไม่มาก็ ถือว่าหลุด นะครับ ส่วนมากก็จะเข้านะครับหลุดบ้างเป็นบางงวด ถ้าเข้าทุกงวดนี่ก็ไม่ใช่แล้วครับมันผิดวิสัยของการคำนวณ จะต้องมีมีหลุดบ้างมีเข้า เยอะกว่าครับโอเคครับคืนนี้เราก็มาพบกันนะครับ มาส่งข่าว มาบอกให้ท่านสู้ๆครับ หัวจะเบิ้ล งวดหน้านี่ระวังจะหามนะครับ หามเข้าโลงสำหรับท่านที่ เล่นไม่ดูตามมาตาเรือครับ งวดหน้านี่ออกวันพระก็ระวังกันดีๆนะครับ วันพระ ส่วนมากจะเกิดเหตุการณ์แบบไหนขึ้นมาครับครั้งที่แล้วก็ สอง สองแล้วครับตรงกับวันพระงวดนี้จะมีเรื่องให้ตื่นตกใจอีกแล้วครับ แต่จะเป็นเลขอะไรก็ อยากรู้คอยดูครับอาจารย์แอดจะคำนวณออกมาในแนวไหน อ่าแล้วก็ ท่านที่คอยจ้องจับผิดก็ เปลี่ยนใจครับมา ลุ้นกันดีกว่าครับเพราะอาจารย์นี่แม่น ไม่ทุกงวดครับแต่ว่าจะแม่นมากกว่าผิด แม่นเสมอครับแม่นแม่นงวดนี้ก็ ฟันธงพอแล้วครับห้อง วี ไอ พี โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเลขเคลียร์ล่างครับเอ้ยเคลียร์บน ครับเดี๋ยวแบตจะหมดซะก่อนครับโอเคครับไม่ได้ชาร์จไว้หลายวันนะ ครับนี่คือเลขเคลียร์บนนะครับ เสียงชัดเจนไหมครับเสียงดีเลยไหมกับภาพ โอเคครับนี่คือเลขเคลียร์บนสูตรใหม่ครับ ที่เอามาลงที่นี่ครับแต่ว่าที่อาจารย์ใช้อยู่ ก็ยังใช้อยู่ครับ วันนี้เอามาวัดดวงกันนะครับ โอเคอย่างงวดที่หนึ่งก็เด่นห้าหกหนึ่งออกแปดหกเจ็ดนะครับมาหก จะข้ามไปครับจะได้ไวๆขึ้นดีไหมครับ วันที่สามครับเด่น สามสี่เก้าออกหนึ่งสามสี่มาสามกับสี่ วันที่สี่เด่นสองสามแปด ออกแปดสองสี่ มาสองกับแปดครับ วันที่ห้าสี่ห้าศูนย์ ออกห้าหกศูนย์มาห้ากับศูนย์วันที่หก แปดเก้าสี่ ออกหกสองแปดครับมาแปดวันที่เจ็ด เด่นเจ็ดแปดสามออกเจ็ดหกเจ็ดอ่าหามครับหาม วันที่แปด เด่นหนึ่งสองเจ็ดออกสามสามหนึ่งอันนี้เบิ้ลหน้าสามครับ มาหนึ่งวันที่เก้าเจ็ดแปดสาม ออกสามสองสี่ครับมาสามวันที่สิบสองสามแปดออกห้าสองหก วันที่สิบเอ็ดครับเด่นสี่ห้าศูนย์ ออกสี่หกหนึ่งครับมาสี่วันที่สิบสองศูนย์หกหนึ่งออก ศูนย์ห้าห้า มาศูนย์ครับวันที่สิบสามห้าหกหนึ่งเด่นหกสี่เจ็ดมาหกครับนี่คือเลขเคลียร์บนนะครับ วันที่สิบสามห้าหกหนึ่งออกหกสี่เจ็ดมาหก วันที่สิบสี่เก้าศูนย์ห้า ออกเจ็ดหกห้ามาห้าครับวันที่สิบห้าเด่นสี่ห้าศูนย์ออกศูนย์ศูนย์หก มาศูนย์สองตัววันที่สิบหกแปดเก้าสี่ครับออกสี่เจ็ดหก มาสี่ วันที่สิบเจ็ด เจ็ด แปดเก้าสี่ออกเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ เจ็ดแปดเจ็ด งวดที่ สิบแปดเด่นเจ็ดแปดสามออกสามแปดแปดครับมาแปดกับสามเลย วันที่สิบเก้าเด่นห้าหกหนึ่งออกหนึ่งเก้าเจ็ดมาหนึ่ง วันที่ยี่สิบครับสามสี่เก้าออกห้าหกสี่มาสี่วันที่ยี่สิบเอ็ด เด่นสามสี่เก้าออกสามเจ็ดห้า มาสามวันที่ยี่สิบสอง หกเจ็ดสองครับออกสองสองสามวันที่ยี่สิบสามเด่นสี่ห้าศูนย์ ออกห้าสองสองครับมาห้า วันที่ยี่สิบสี่เด่นหนึ่งสองเจ็ดออกเก้าสองสี่มาสอง วันที่ยี่สิบห้าเด่นสามสี่เก้าครับออกห้าสี่หนึ่งมาสี่ วันที่ยี่สิบหกครับเด่นเจ็ดแปดสามออกเจ็ดเจ็ดสี่ วันที่ยี่สิบเจ็ดเด่นหกเจ็ดสอง มา สองสองเจ็ดครับมาเจ็ดกับสองวันที่ยี่สิบแปดครับเด่นห้าหกหนึ่ง ห้าหกหนึ่งครับจะมาตัวไหนนะครับ อ่าเอาไปใช้ดูครับ คัดเอาว่าจะเอาตัวไหนส่วนห้อง วี ไอ พี อาจารย์คัดให้เรียบร้อยแล้วครับ วี ไอ พี คัดแล้วจับคู่แล้วครับ สำหรับท่านที่สนใจเข้า วี ไอ พี ก็ขอเชิญนะครับได้เลย ครับสำหรับ วี ไอ พี เก้าพัน นะครับก็เชิญครับหนึ่งปี เก้าพัน บาทครับ อาจารย์คัดให้อย่างสุดๆครับวัดดวง เคยประสบความสำเร็จมาหลายงวดเหมือนกันครับแต่ว่าบอกตรงๆว่าไม่ถูกทุกงวดนะครับแต่ว่าส่วนมาก เลขไว้ใจได้ครับเข้าเข้าและเข้าเต็มๆเลยครับคุ้มค่า อยากจะเสี่ยงก็ขอเชิญนะครับ หนึ่งปี เก้าพัน บาทนะครับน้อยชุดครับ น้อยชุด โอเคนะครับสำหรับท่านที่สนใจครับยินดีต้อนรับ สมัครที่ ไลน์ ดี เอส ยู พี อี อาร์ วี ไอ พี เอ ดี ดี นะครับโอนเงินมาที่บัญชีสมภพสังแก้ว บัญชีเลขที่ ห้า เจ็ด สอง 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 ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่นะครับหนึ่งปี เก้าพัน บาทนะครับอาจารย์คัดอย่างสุดๆนะครับ สำเร็จมาแล้วหลายงวดครับแต่ไม่ทุกงวดนะครับบอกกันตามตรงถ้าท่านอยากจะถูกถ้าท่านที่เข้ามาหวังจะถูกทุกงวดนี่ก็อย่าอย่าหวังครับเป็นไปไม่ได้ครับ แต่ว่าส่วนมากจะเข้านะครับเข้า เข้าและเข้าเต็มๆน้อยน้อยชุดนะครับไม่พูด ขี้โม้ครับแต่ว่าเข้าจริงๆตามที่เคยโพสต์ให้ดูนะครับ อาจารย์ก็ ฟันธงน้อยน้อยชุดครับ จะสรุปตัวไหนก็ให้ท่านดูสูตรด้วย แล้วก็ออกมาตามนั้นนะครับ ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกครับวัดดวงครับหนึ่งปีแค่ราคา เก้าพัน บาทนี้ครับคุ้มค่าอาจารย์คิด เหนื่อยมากแล้วก็จ้างทีมงานมาห้าคนครับเพื่อห้องนี้โดยเฉพาะครับ สูตรเป็นล้านสูตรเรามาประมวลผลจับคู่ให้ท่าน คาดคั้นเลขเด็ดที่ชนเด่นนะครับ โอเคนะครับคืนนี้ก็ดูเลข เคลียร์กันไปแล้วครับ ครับส่วนเลขเคลียร์งวดวันที่ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับปีหกสามก็หรือปีสองพันเนี่ยครับเด่นห้าหกหนึ่งครับอาจจะมาสักตัวหรืออาจจะไม่มาเลยก็ได้นะครับหรือมาสักสองตัว ใครจะไปรู้ครับอ่าอยากรู้มากี่ตัวก็ไปดูห้อง วี พี ครับอาจารย์จัดให้แล้วครับ โอเคนะครับสำหรับคืนนี้ก็ เอาไว้กันเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากข่าวกันมาครับ ช่วงนี้เหตุการณ์ไม่ค่อยดีครับ โรคระบาดแล้วก็สังคม วุ่นวายกับความเครียด นะครับ และอีกอย่างหนึ่งกองสลากก็เบิ้ลบ่อยครับบังเอิญออกตรงวันพระก็เลย ขลังกันใหญ่เลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คอยระวังกันดีครับ อาจจะ ออก พิลึกพิลั่นอีกก็ได้ครับอาจารย์คำนวณไว้แล้วจะออกแนวไหน อาจารย์ก็ไม่นี่นะครับ ไม่บอกแล้วก็มาดูห้อง วี ไอ พี กันนะครับบอกเฉพาะเลขเคลียร์ ส่วนเลขจับคู่นี่ <coughs> ก็จะได้ทำหรือเปล่าไม่รู้ครับเพราะว่าพอพลาดพลั้งขึ้นมานี่โดนกระหน่ำเหลือเกินพวก ใจ ไม่ไม่ค่อยสู้พวกนี้ พอโดนนิดโดนหน่อยก็เป็นเรื่องเลย งวดที่เข้าเต็มๆก็ไม่เข้ามาดูครับพอโดนงวดที่โดนพอดีบังเอิญซวยเข้ามาโดนนะครับ ถ้าท่านติดตามอาจารย์ดีๆครับทำมา นานแล้วแล้วก็เลขแม่นยำ มากครับผิดบ้างเป็นบางงวด จะถูกทุกงวดนี่เป็นไปไม่ได้ครับขี้โม้ถ้าถูกทุกงวดนะครับ ส่วนวันนี้อาจารย์ก็มั่นใจครับมาครับมาเลย มาลุ้นกันนะครับ สมัคร วี ไอ พี ก็ตามนี้ครับตามที่เราบอกกันไว้ อาจารย์จะเคี่ยวเข็นที่ที่ทำวิดีโอนี้ขึ้นมาก็เพื่อ วี ไอ พี เก่าทุกท่านด้วยนะครับ ท่านที่หลุดออกจากห้อง วี ไอ พี หลักมาแล้วเพราะทุนน้อยหรือไม่มีทุนตรงนี้อาจารย์ก็ยังตามแจกฟรีอยู่เสมอครับเป็นห่วงทุกท่านเสมอท่านที่หลุดมาแล้วก็ไม่เป็นไรครับจับเอาตรงนี้ ตรงนี้ก็ถูกบ่อยเหมือนกันนะครับ จับดีๆมีรางวัลนะครับคิดถึงทุกท่านนะครับ วี ไอ พี ทุกคนทั้งเก่านานหลายปีแล้วหรือเพิ่งหลุดไปก็ยังเป็นห่วงครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข คืนนี้สวัสดีนะครับ